ในที่สุดก็มาถึงจุดแตกหักในวันนี้หลังจากสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศเผชิญหน้าความตึงเครียดกันต่อเนื่องมาหลายเดือนระหว่างยูเครนและรัสเซียนะคะโดยเฉพาะทหารที่เข้าไปประจำการอยู่บริเวณพรมแดนของยูเครนไม่ต่ำกว่า 190,000 นายที่รัสเซียระดมกำลังเข้าไปเพิ่มในช่วงหลังและเมื่อได้ยินคำประกาศของประธานาธิบดีปูตินในช่วงเช้าวันนี้ก็คือสัญญาณที่ให้กองกำลังของรัสเซียบุกเข้าไปในพื้นที่ตะวันออกของยูเครนค่ะจากนี้ไปสัญญาณที่เกิดขึ้นในการเดินหน้าของรัสเซียมีทิศทางที่จะไปในแนวทางใดท่ามกลางเสียงประณามโดยเฉพาะจากโลกตะวันตกช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะมาจนถึงนาทีนี้ยังได้เห็นการทิ้งระเบิดเข้าไปในยูเครนหลายๆเมืองด้วยนะคะคุณพงศทัศน์จับสัญญาณแล้วทางรัสเซียเตรียมที่จะเคลื่อนไปทางไหนต่อคะ
คือก็มีการประเมินนะครับว่าสิ่งที่รัสเซียต้องการมากที่สุดเวลานี้ก็คือให้ยูเครนเนี่ยล้มเลิกความคิดที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกเนโตคำถามก็คือการมาพบกันครึ่งทางระหว่างฝั่งตะวันตกกับฝั่งรัสเซียจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าการทูตเองก็ชะงักไปเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับการสั่งเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตะวันออกยิ่งตอกย้ำครับว่าการแก้ปัญหาผ่านช่องทางทางการทูตเป็นไปได้ยากมากขึ้นครับ
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากมีแถลงการก็ปรากฏภาพนี้และอีกหลายภาพครับเป็นภาพที่ผู้ใช้สื่อออนไลน์บันทึกภาพกลุ่มควันและเสียงคล้ายระเบิดดังกึกก้องไปทั่วภูมิภาคปอโตวาของยูเครนนะครับ ถามว่าการเคลื่อนกำลังพลเข้ามาในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่ออะไรแน่นอนก็คือการกดดันให้ยูเครนล้มเลิกความคิดที่จะเข้าร่วมองค์การเนโตเนื่องจากการปล่อยให้ยูเครนเข้าร่วมกับเนโตก็จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากด้วย คำถามต่อมาก็คือการเคลื่อนกำลังพลในครั้งนี้จะมีพัฒนาการอย่างไรต่อไปวันนี้ผมคุยกับอาจารย์วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์ที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาประจำประเทศไทยวิเคราะห์ในเรื่องนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่าสามารถถอยได้คนละฝ่ายไหมยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีการยอมรับว่าให้ประเทศยูเครนเนี่ยเป็นประเทศในยุโรปแต่ไม่ใช่เป็นประเทศที่เป็นสมาชิกเนโต้เนี่ยอันนี้ทำได้ไหมโดยมีข้อแม้ว่าจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็ทางรัสเซียก็จะไม่ขยายมาไปมากกว่าไป ยูเครนนะคือจุดที่สำคัญเนี่ย ประธานาธิบดี ปูตินได้พูดเสมอว่าอันนี้ที่เขาทำเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ อิทธิพลของเนโตหรือฝ่ายตะวันตกเนี่ยล้ำเข้าไปในรัสเซียซึ่งใกล้กับเขามากเพราะฉะนั้นเนี่ยยูเครนมันจึงเป็นด่านสุดท้ายที่เขาจำเป็นจะต้องป้องกันไว้ว่าไม่ให้ตกไปอยู่ในอิทธิพลของฝ่ายตะวันตกทีนี้ถ้าทางยุโรปตะวันตก European Union เนี่ยนะฮะซึ่ง ยูเครนเป็นสมาชิกได้นะแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเนโตเนี่ยถ้าตกลงตรงนี้ได้เนี่ยนะฮะคือสัญญาเนี่ยคงทำไม่ได้เพราะว่ามันก็คงเป็นการเสียชื่อมากจะทำสัญญาว่าจะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกเนโตมันคงทำไม่ได้อย่างนั้นแต่มันมีวิธีการทางการทูตที่สามารถจะไปในลักษณะเช่นนี้โดยไม่ต้องพูดออกมาแบบนี้ได้ผมคิดว่าตอนนี้ตรงนี้เป็นจุดเดียวที่น่า จะยุติความ
แล้วปฏิกิริยาของผู้นำยูเครนและผู้นำโลกเป็นอย่างไรบ้างรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับคนแรกเลยก็คือประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัสเซียครับถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่2ประเทศเป็นรัฐเอกราชหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี 1991 คนที่2คือหัวหน้าด้านนโยบายต่างประเทศแห่งสหภาพยุโรปนะครับบอกว่าการโจมตีของรัสเซียในวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในชั่วโมงที่มืดมิดที่สุดของยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนื่องจากปฏิบัติการทางทหารในการโจมตียูเครนครั้งนี้เป็นการละเมิดหลักการพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันของมนุษย์และกฎหมายระหว่างประเทศด้วยขณะที่เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การเนโตประณามว่าการเคลื่อนพลบุกภาคตะวันออกของยูเครนสะท้อนให้เห็นความเลือดเย็นของรัสเซียนะครับโดยตอนนี้สมาชิกเนโตอย่างเอสโตเนียและสมาชิกชาติอื่นที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียเห็นชอบให้เปิดการหารือภายใต้มาตราที่ 4 ที่ระบุว่าเนโตจะเปิดการหารือขึ้นมาเมื่อเขตแดนของสมาชิกชาติใดชาติหนึ่งตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามครับคนสุดท้ายคือหัวชุนอิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนนะครับออกมาแถลงข่าวระบุว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากรากเหง้าในมิติทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและมีปัจจัยที่หลายอย่างรวมกันด้วยนอกจากนี้ก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจและหารือกันเพื่อป้องกันการยกระดับความรุนแรงแต่ว่าไม่ได้เรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนว่าเป็นการบุกโจมตีครับ
จีนไม่ได้ออกมาประณามเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจีนก็ไม่ค่อยพอใจในการที่ประกาศเป็นรัฐอิสระเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในแง่ของการถ้าอย่างนั้นเกิดมีคนมารับรองไต้หวันก็ได้สิเกิดมีคนมารับรองทิเบตทำจีนก็จะแย่ด้วยเหมือนกันเพราะถ้าจีนรับรองตรงนี้ก็หมายความว่าอยู่ดีๆตัดเอกราชอื่นมาประกาศ รับรัฐรับส่วนที่แบ่งแยกดินแดนออกไปอันนี้จีนก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นจีนจึงเงียบในประเด็นนี้ไว้
คุณณัฐาคุณผู้ชมครับเรียกว่าปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในช่วงเช้าที่ผ่านมากำลังส่งแรงกระเพื่อมไปยังหลายประเทศทั่วโลกอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเตรียมที่จะอพยพคนไทยออกมาอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับในยูเครนตอนนี้กะคร่าวๆว่ามีคนไทยอาศัยอยู่ประมาณ 200 ถึง 250 คนครับคุณผู้ชมครับวันนี้ThaiPBS มีโอกาสสัมภาษณ์คุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เราเตรียมไว้สามแผนนะครับแผนแรกคือการอพยพคนไทยกลับโดยเครื่องเช่าเหมาลำจากเมืองลวิฟนะครับ นี่จริงๆแล้วเป็นแผนที่เราให้เป็นแผนให้ความสำคัญระดับหนึ่งเลยแต่ตอนนี้น่านฟ้าที่ยูเครนปิดแล้วเพราะฉะนั้นแผนที่1ใช้ไม่ได้นะครับ อีก2แผนครับแผนที่2คือการเช่าเหมาลำจากกรุงวอร์ซอนะครับ ก็คือการ เคลื่อนย้ายคนไทยในยูเครนมารวมตัวกันที่ลวิฟและเดินทางต่อโดยทางบกทั้งหมดนะครับมาที่วอร์ซอแล้วก็เช่าเหมาลำจากกรุงวอร์ซอนะครับ แผนที่3คือ การใช้เครื่อง เช่าเหมาลำนะครับไม่ว่าจะเป็นการบินไทยหรือทางกองทัพอากาศนะครับของไทยบินจากประเทศไทยไปรับที่วอร์ซอนะครับหรือที่เมือง ที่นัดหมายกันนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในการเตรียมแผนที่2แผนที่3นะครับ
คำถามสำคัญตอนนี้คือบรรดาชาติตะวันตกสหรัฐองค์การเนโตจะเดินเกมในความขัดแย้งครั้งนี้ต่อไปอย่างไรถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างยิ่งทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยูเครนเองเนี่ยที่เป็นประเทศสำคัญเลยต้องดูว่าผู้นำยูเครนจะมีท่าทีอย่างไรต่อจากนี้นะครับ
ค่ะวันนี้ก็ตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับรัสเซียไปแล้วนะคะคงจะต้องติดตามว่าการบุกเข้าไปแบบนี้จะยืดเยื้อปฏิบัติการทางทหารการตอบโต้ระหว่างยูเครนและรัสเซียจะเดินหน้าไปอีกกี่วันหรือจะเป็นอย่างไรต่อ
ตอนนี้ก็มีพัฒนาการแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะการบุกโจมตียูเครนในครั้งนี้ถึงแม้เป็นเพียงแค่ส่วนภาคตะวันออกก็คล้ายๆกับการบุกจอร์เจียเหมือนกันบางคนบอกว่านี่อาจจะเป็นจอร์เจียโมเดลก็ได้นะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ
สถานการณ์